เอาเก๊าเลย เก๊าเลย บ่โกนละ ปัดเถอะ ลุงพันธุ์ เอาคำโตๆ คำโตๆ เอาหื้อเปิ้นฮู้ว่าลาภลอย ลู่ตี้นี่ลำมอกใด จัดก๋าน เอาคำโตๆ นะพี่น้อง เนี่ย เนี่ย มันต้องอย่างอี้ เหมาะก่อ เนี่ย ใผบ่ลำเฮาลำ ใผบ่ม่วนเฮาม่วนครับ กับลู่ร้านลาภลอยครับผมพี่น้องนะครับ 50 บาทนะครับผม อร่อยทั้งครอบครัวครับผม ได้นักตวยนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับ FC ลุงหนานครับผมครับ วันนี้เฮาอยู่กั๋นตี้ร้านลาภลอยนะครับผมครับ อยู่ในซอยวงเวียนนะครับ หลังมหาวิทยาลัยพายัพนะครับผม จังหวัดเชียงใหม่ครับผมครับ ร้านลาภลอยนะครับผม มีลาบ ลู่ ส้านะครับ ส้มตำนะครับ ยำแซ่บ และอาหารตามสั่งครับผมครับ ใผเป๋นคอลาบนะครับ มาทางนี้ได้เลย เดี๋ยวไปดูในร้านกันครับผม ครับ นี่เป๋นภายในร้านครับลูกค้านะครับผม ผู้ชมทุกท่านนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ อยากกิ๋นลาบกิ๋นส้านะครับ แก๋งอ่อมต้มแซ่บนะครับผม มาร้านนี้ได้เลย ลุงพันธุ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม FC นะครับผม ทุกท่านนะครับ ของลุงหนานนะครับ วันนี้ลุงพันธุ์พามากิ๋นข้าวนะครับ กิ๋นข้าวนอกบ้านนะครับผมครับ อันนี้เป๋นเมนูนะครับผมครับ ร้านลาภลอยนะครับ ใครสนใจนะครับ จะสั่งลาบตี้นี่นะครับ โทรมาก่อนก็ได้ครับผมครับ 0843780837 ครับผมครับ มีทั้งลาบ มีทั้งตำส้มครับพี่น้องเหย ลำลำนะครับผมครับ
แก๋งอ่อม แก๋งอ่อม เมนูใหญ่เลยนะ
สวัสดีครับผม ครับ ครับ จื้ออ้ายหยังครับผม
จื้อเด่นครับ
อ้ายเด่นเนาะครับเนาะ ครับ อ้ายเปิดมาหลายปี๋หรือยัง
ร้านจะเปิดหลายปี๋ครับ แต่ผมก่ำลังมาทำได้ประมาณสักเกือบปี๋นะครับ
โอเคครับผมครับ อันนี้มือลาบเนอะครับผมครับ มือยำครับผมพี่น้องครับ อ้ายเด่นนะครับผมครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันครับว่าลาบกับแก๋งอ่อมลำมอกใดนะครับผมครับ สักครู่เดียวนะครับผม มาแล้วครับผมครับ โอ้ อ้ายเด่นขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวจะจิ้มผ่อนะครับ ลุงพันธุ์ ทดสอบ ทดสอบ ลาบเนาะ พี่น้องครับ อันนี้ลาบควายพี่น้องเนอะนะครับ เหนียวเผ็ดขมนะครับผมครับ
แก๋งอ่อม
ครับ อันนี้แก๋งอ่อมนะครับ นี่แก๋งอ่อมพี่น้องเหย นี่ โอ้โห เหมาะ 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 กล้าหันก็นึกใค่อยากแล้วพี่น้องเหย มา ลงมือ ลุงพันธุ์จัดก๋าน
อ้าว
ลุงพันธุ์จิ้มก่อน มาไปไหน ปาดโธ่ รสชาตินี่บ่ต้องปรุงเพิ่มมาก่อน สุดยอดแต๊ๆ พี่น้องเหยนะครับ วันนี้เอาลุงพันธุ์มาเป๋นพรีเซนเตอร์นะครับ ลุงหนานบ่ออกหน้าเตื้อ <laughs> วันนี้ลุงหนานแต่งตั๋วบ่หล่อครับผมครับ เอาแก๋งอ่อมครับมา
แก๋งอ่อม
โตๆๆ คำโตๆ สุดยอดพี่น้องเหยนะครับ อร่อยกว่านี้บ่มีแถมแล้วนะครับผมครับ อร่อยถูกและดี มีตี้นี่ตี้เดียวครับผม ร้านลาภลอยครับผม แยกวงเวียนพายัพนะครับผม เอาแหมกำ คำโตๆ โธ่ เหมาะก่ะเนาะ เรียบร้อย โอเคก่อ เยี่ยมก่อ ใผบ่ลำเฮาลำ ใผบ่ม่วนเฮาม่วนนะครับผมครับ ครับ แล้วเจอกั๋นคลิปหน้าครับผมครับ วันนี้เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วนเฮาม่วน ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ อันนี้เมนูพิเศษพี่น้อง ลู่นายเด่นเนาะ
ครับผม
ครับผมครับ อันนี้ปกติขายกั๋นกำเต้าใดครับ จานละ
50 บาทครับ
50 บาทเนาะครับเนาะ ตึงลาบตึงส้ามันก่อ
ครับ ลาบ แต่เนื้อนี่จะแปงเหลือหมู 5 บาท
ครับผมครับ
หมูธรรมดาเมนูทั่วไปนี่เฮาขาย 50 ครับ
โอเคครับผมครับ
แต่ถ้าเป๋นเนื้อนี่
จะบวกขึ้นไปหน่อย
คิดเพิ่ม 5 บาท
ครับผม บ่เป๋นนะ บ่แปง ถือว่าบ่แปงแล้วครับพี่น้อง ครับผม อันนี้ลู่พี่น้องเหยนะ โอ้ อันนี้หมี่กรอบได้เนาะ
ครับผม หมี่กรอบ
โอ้ หมี่กรอบ มีน้อง มีน้อง เอาลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์เต ลุงพันธุ์เต โอ้ ขอบคุณนายเด่นมากมายเลยครับผม สำหรับวันนี้ เอาละ ลุงพันธุ์เตลู่แล้วพี่น้องเหย เตหมี่กรอบแล้ว โอ้ เหมาะ เหมาะพี่น้อง เหมาะ โอ้ ใผตี้เป๋นคอลาบ คอส้า คอลู่นะครับผมครับ มาเนอะพี่น้องเนอะ ลาภลอยครับผม ลาภลอย อันนี้ลาภลอยแต๊ๆ เนี่ย วัดโธ่ เหมาะ เหมาะ
ใส่เลยเหรอ สองเลยเหรอ
ใส่เลยครับผมครับ จัดเต็มๆ เอาจัดเต็มคาราเบลไปเลย เดี๋ยวคือลุงพันธุ์จิมครับพี่น้อง เอ้า แน่นอน แน่นอน เอา เก๊าเลย เก๊าเลย บักโคนละ วัด ลุงพันธุ์ เอาคำโตๆ คำโตๆ เอาหื้อเปิ้นฮู้ว่าลาภลอย ลู่ตี้นี่ลำออกได้ จัดก๋าน เอาคำโตๆ นะพี่น้อง เนี่ย เนี่ย มันต้องอย่างอี้ เหมาะก่อ เนี่ย ใผบ่ลำเฮาลำ ใผบ่ม่วนเฮาม่วนครับ กับลู่ร้านลาภลอยครับผมพี่น้องนะครับ 50 บาทนะครับผม อร่อยทั้งครอบครัวครับผม ได้นักตวยนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับผม เอาเก๊าเลย เก๊าเลย บักโคนละ วัด ลุงพันธุ์ เอาคำโตๆ คำโตๆ เอาหื้อเปิ้นฮู้ว่าลาภลอย ลู่ตี้นี่ลำออกได้ จัดก๋าน เอาคำโตๆ นะพี่น้อง เนี่ย เนี่ย มันต้องอย่างอี้ เหมาะก่อ เนี่ย ใผบ่ลำเฮาลำ ใผบ่ม่วนเฮาม่วนครับ กับลู่ร้านลาภลอยครับผมพี่น้องนะครับ 50 บาทนะครับผม อร่อยทั้งครอบครัวครับผม ได้นักตวยนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับผม